ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุดีเปรสชันฉบับที่หนึ่งเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุดีเปรสชันบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบห้า องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบห้า องศาตะวันออก มีความเร็วของลมสูงสุดใกล้กับจุดศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนไปทางทิศตะวันตกเล็กน้อยอย่างช้าๆ โดยมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านบริเวณทางเกาะไหหลำ และจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางประเทศจีนตอนใต้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทย ซึ่งจากภาพท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงระหว่างตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวของร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือตอนบน แล้วก็ทางประเทศลาวตอนบนรวมถึงทางประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยด้วยกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีลมจากทางใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกและบริเวณทางอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณทางประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหนักในบางแห่งในทางภาคตะวันออกสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงโดยทางทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนบริเวณทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านทางประเทศลาวและทางประเทศเวียดนามตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณตอนใต้ของทางประเทศจีนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ในประเทศไทยปริมาณของฝนจะลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและบริเวณทางภาคใต้โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณทางภาคตะวันออกภาคเหนือด้านตะวันตกและบริเวณทางภาคกลางลักษณะของสภาพอากาศในวันนี้แนวของร่องมรสุมยังคงพัดผ่านบริเวณทางภาคเหนือตอนบนแล้วก็ทางประเทศลาวตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยด้วยกำลังปานกลางจึงส่งผลทำให้ในประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองยังคงสามารถมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะช่วงบ่ายจนถึงค่ำสำหรับในบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนกลางขณะนี้มีพายุดีเปรสชันปกคลุม บริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนกลางอยู่นะครับอยู่ห่างประมาณหกร้อยแปดสิบกิโลเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทางเกาะไหหลำมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางเกาะไหหลำและทางประเทศจีนตอนใต้โดยพายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านอุตรดิตถ์จังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและทางเพชรบูรณ์ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและทางอุบลราชธานีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดกาญจนบุรีและทางราชบุรีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณทางจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและทางพังงาทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรสำหรับทางทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ในวันนี้เสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่เพียงแค่พายุดีเปรสชันที่อยู่ในทะเลจีนใต้ขณะนี้ยังมีด้วยกันอีกจำนวนสองลูกก็คืออีกหนึ่งลูกอยู่ทางบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกก็พัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วเช่นกันนะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์และทางด้านซ้ายครับในอ่าวเบงกอลนะครับยังคงเป็นเพียงแค่ความกดอากาศต่ำเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้ซึ่งขณะนี้สรุปแล้วนะครับมีด้วยกันอยู่จำนวนสามลูกนะครับคือลูกแรกอยู่ในบริเวณทางอ่าวเบงกอลกำลังจะขึ้นอินเดียนะครับไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุได้ลูกที่สองในทะเลจีนใต้ เป็นถึงระดับพายุดีเปรสชันและกรมอุตุคาดการณ์จะพัฒนาตัวขึ้นนะครับกลายเป็นพายุโซนร้อนได้ต่อไปนะครับก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณทางเกาะไหหลำลูกที่สามครับอยู่ทางบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งคาดการณ์ว่าลูกนี้จากการอัปเดตล่าสุดลูกนี้ยังไม่มีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบทางอ้อมต่อลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีการอัปเดตใหม่ขึ้นมายังคงต้องติดตามสภาพอากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนอย่างต่อเนื่องครับอัปเดตแผนที่เสี่ยงภัยประจำวันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคม บริเวณทางภาคเหนือจะเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดนะครับบริเวณทางจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์เชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากและกำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดจังหวัดเลยหนองคายทางอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและทางอุบลราชธานีภาคกลางเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดส่วนมากบริเวณทางจังหวัดกาญจนบุรีและทางราชบุรีภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีและระยองเป็นพื้นที่สีเหลืองพื้นที่สีแดงได้แก่จังหวัดจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดจากนั้นมาเช็คกลุ่มฝนกันนะครับระหว่างตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ปริมาณของฝนทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณทางภาคกลางปริมาณของฝนจะลดลงนะครับเนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับมีพายุดีเปรสชันเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นแล้วก็แย่งความชื้นไปนะครับส่งผลทำให้ปริมาณความชื้นที่มาจากทางตะวันออกและทางตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลงนะครับทำให้ทางภาคอีสานนะครับฝนจะลดลงแต่ยังคงมีเล็กน้อยกระจายตัวในบางแห่งนะครับโดยพื้นที่เสี่ยงส่วนมากก็เป็นบริเวณตามแนวชายฝั่งที่ติดกับพี่น้องลาวนะครับอย่างเช่นบริเวณทางจังหวัดหนองคายทางอุดรบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับแถวทางมุกดาหารกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญหรือทางอุบลราชธานีในขณะที่บริเวณทางภาคเหนือนะครับพื้นที่เสี่ยงนะครับคือบริเวณทางจังหวัดเชียงรายพะเยาทางน่านนะครับทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แถวบริเวณทางจังหวัดตากซึ่งในขณะนี้นะครับบริเวณทางอีสานตอนบนนะครับก็มีกลุ่มเมฆดำปกคลุมครึ้มๆแล้วด้วยนะครับก็อาจจะมีฝนตกลงมาได้ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับจากนั้นบริเวณทางภาคกลางวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นฟ้าครึ้มส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ปริมาณความชื้นค่อนข้างน้อยโอกาสที่ฝนจะตกค่อนข้างน้อยนะครับถึงตกลงมาก็ไม่พอเปียกนะครับปริมาณของฝนส่วนใหญ่วันนี้นะครับจะไปกองกันอยู่บริเวณทางภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับบริเวณทางอ่าวไทยนะครับทางตอนบนๆที่ติดกับบริเวณทางจังหวัดระยองแล้วก็จันทบุรีนะครับจะมีกลุ่มเมฆดำปกคลุมนะครับวันนี้เสี่ยงนะครับที่จะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นะครับพื้นที่เสี่ยงส่วนมากนะครับแถวบริเวณทางจังหวัดสระแก้วเขาฉกรรจ์นะครับวัฒนานครหินโขงมาลัยคลองหาดวังใหม่วังเย็นหนองปลือกันยางเกาะจันทร์พนัสนิคมบ่อทองคลองพลูหนองใหญ่แหลมฉบังศรีราชาพัทยาสัตหีบ แถวบริเวณทางจังหวัดระยองชุมแสงแกลงคุ้งวิมานห้วยสะท้อนท่าใหม่จันทบุรีแหลมสิงห์อำเภอขลุงเขาจังหวัดตราดแหลมงอบแตงคลองซันหาดไข่มุกใบลานแดนชุมพรหนองบอนหนองสลุดโป่งน้ำร้อนอำเภอสอยดาวทุ่งขนานในขณะที่บริเวณทางภาคกลางนะครับกลุ่มฝนก็เริ่มเข้าทางอุ้มผางนะครับทางทองผาภูมิแล้วแล้วก็เริ่มมีการก่อตัวกระจายตัวเนื่องจากว่ามีเมฆปกคลุมบริเวณทางภาคกลางเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีฝนกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางแห่งแต่เน้นย้ำนะครับเป็นปริมาณของฝนค่อนข้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็รวมถึงบริเวณทางภาคใต้ด้วยนะครับปริมาณของฝนจะลดลงนะครับอาจจะมีตกแบบตกพรำๆเกิดขึ้นได้แถวทางหัวหินนะครับลงมาทางประจวบสะพานน้อยนะครับแถวทางชุมพรเอาละครับยังคงต้องติดตามเส้นทางของพายุกันอย่างต่อเนื่องว่าสุดท้ายแล้วนะครับจะมีการอัปเดตใหม่หรือไม่หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับก็ห้ามประมาทนะครับแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ